เอาอย่างแมทบ้าง ลาล่า อาร์สยาม ทนนิ่งมานาน เดี๋ยวจัดให้ชาวเน็ตดูถูกด่าแรง ทนนิ่งมานานจะไม่ทนอีกแล้วสำหรับลาล่า อาร์สยามหลังโดนกระแสบูลลี่มาตลอด ทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตา ซึ่งเธอก็สามารถลบคำสบประมาทเหล่านั้นได้ ด้วยการตั้งใจลดหุ่นแบบจริงจัง จนผอมสวยแล้ว แต่เรื่องที่ทำให้เจ้าตัวรับไม่ได้ ดูถูกความรักกับแฟนหนุ่ม เล็กเจษฎา รวมทั้งใช้คำหยาบคายหนักต่อว่าเธอ ซึ่งลาล่าก็ได้แคปข้อความที่ชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาเม้นในเพจ เล็กล่าออนแอร์ พร้อมแคปชั่นระบุว่า การด่าของท่านแต่ละคนยิ่งลาล่านิ่ง มันยิ่งหนักขึ้นทุกวัน งั้นเราก็คงใช้มาตรการเดียวกับแมทแล้วล่ะ ชอบมากใช่ไหม การดูถูกคนอื่น เดี๋ยวจัดให้